บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอน ครรภ์ของแม่ คือโลกของลูก ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้ะเด็กๆวันนี้ทำไมถึงจะเข้ามาภาวนากับคุณยายในห้องนี้ล่ะลูก
ปัญญาเกิดอะแอบสะกดรอยตามคุณยายจ๋ามาครับเพราะว่าปัญญาเกิดอะสงสัยว่าทำไมเวลาคุณยายจ๋าออกไปจากห้องนี้คุณยายจ๋ามีความสุขและเบิกบานทุกครั้งครับ
คุณยายยอมรับกับเด็กๆนะจ๊ะว่าคุณยายเข้ามาในห้องนี้แล้วออกไปทีไรก็อุ่นใจทุกทีเลยลูกเพราะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ทำให้คุณยายเนี่ยฝ่าฟันต่อการทำงานไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม สิ่งนั้นเป็นปัญญาของเราที่จะทำให้งานสำเร็จได้ ไม่ว่าเราจะทำความดีที่ยากลำบากอย่างไร แต่เราจะทำสิ่งที่ยากให้ง่ายได้ถ้าเรามีหัวใจของแม่ หัวใจของโพธิสัตว์ที่คุ้มครองเราอยู่ ห้องนี้เป็นห้องที่คุณยายทำให้เด็กๆระลึกถึงท้องของแม่ไงลูก ครรภ์ของแม่คือโลกของลูก แม่ที่ตั้งครรภ์หลายคน ได้มีโอกาสพาลูกตั้งแต่ในท้องมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน แม่ที่ให้ลูกหญิงลูกชายออกมาอยู่ในโลกนี้อย่างถ่อมตัว และบวกกันให้ได้ หนึ่งบวกหนึ่งพลังงานมหาศาลมากเลยถ้าแม่หนึ่งคนให้ลูกกับโลกแล้วทำให้ลูกรู้ว่าจะอยู่กับโลกอย่างไรอย่างคนที่ทำให้โลกปลอดภัยด้วยคุณยายก็เชื่อมั่นว่าลมหายใจของแม่ที่เป็นลมหายใจของลูกนั้นมันเป็นลมหายใจแห่งสติปัญญาจริงๆลูก
ค่ะคุณยายจ๋าสติมาเข้ามาในห้องนี้ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับคุณยายเลยค่ะ
ถ้าเรารู้ว่า แม่คือผู้ให้ชีวิต แม่ให้ทั้งหมดของชีวิตเราถ้าเราใช้ชีวิตอย่างรู้จักมีแม่ในใจของเราลูก คุณยายเข้ามาในถ้ำนี้คุณยายเหมือนกับได้กลับมาในครรภ์ของแม่อีกครั้งหนึ่งและพ่อคุณยายรักแม่ของคุณยายเป็นที่สุด คุณยายก็จะเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของแม่ไม่ว่าคุณยายจะแก่ขนาดไหนก็ตามนะ คุณยายก็ยังทำงานเพื่อให้คนได้สรรเสริญแม่อยู่เสมอเลย เวลาที่เราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้ว่าแม่อยู่ในใจเรา แม่กำลังชื่นใจกับเรา เธอคิดว่าคุณยายจะรู้สึกยังไงล่ะ
ใช่ครับ ผมก็อยากเป็นอย่างที่คุณยายจ๋าบอกครับ แต่ผมอะไม่ทราบว่าผมมันจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
เด็กๆต้องรู้ว่า เธอเกิดมาจากไหน เธอเกิดมาแล้วมีชีวิตด้วยลมหายใจแห่งสติของแม่เธอนะ ครรภ์ของแม่เธอคือโลกของเธอในตอนที่เธออยู่ในท้อง แต่ตอนนี้เธอออกมาสู่โลกใบใหญ่ โลกใบนี้เป็นครรภ์ของเธอ อย่าทำให้แม่เธอผิดหวัง เด็กๆต้องรู้ว่าไม่มีชีวิตของเราถ้าไม่มีพ่อและแม่เรา วันเกิดของเราคือวันเกิดของพ่อแม่เราด้วยไงลูก ตอนที่คุณยายชวนเด็กๆทุกคนมาปิดทองในห้องนี้และเราเป็นทองแผ่นเดียวกันมันเชื่อมโลกทั้งใบ ให้มามีใจที่เรากตัญญูต่อพ่อแม่ของเราและมันทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้คือครรภ์ของแม่ที่ให้ลูกทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้รู้จักที่จะรักกันลูก คุณยายมีความสุขจริงๆตั้งแต่เสถียรธรรมสถานได้ใช้ถ้ำพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ ได้ประกาศก้องถึงความรักของหัวใจแม่ และแม่ที่รักลูกอย่างให้ลูกกับโลกก็เป็นหัวใจของโพธิสัตว์ที่กำลังดูแลมนุษย์และสรรพชีวิตทั้งหลายในโลกใบนี้ให้เดินทางไปด้วยกัน เหมือนมนุษย์ทั้งผองเป็นพี่น้องกันไงลูก
อ๋อ ก็รู้สึกได้ว่าคุณยายจ๋ากำลังจะทำให้คุณแม่ทุกคนเป็นสุข และคุณยายจ๋าก็รู้สึกมีความสุขที่ทำให้คุณแม่และลูกในครรภ์ทุกๆคนมีความสุขเช่นกันที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะ
โอ้ย ถ้าอย่างนั้น ผมอะกับพี่สติมาขออนุญาตติดตามคุณยายจ๋ามาภาวนาในถ้ำทอง ซึ่งเป็นท้องของแม่ที่มีหัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์ ผมอะก็สามารถติดตามมาได้ใช่ไหมครับ
ยินดีมากเลยลูกสติมาปัญญาเกิด คุณยายท้าเลยนะถ้าปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่เราเดินทางอยู่บนมรรคาแห่งการตื่น ปีม้าที่เราจะเดินอย่างไม่หลงทางเพราะเรารู้ทาง มรรคคือหนทางทางอื่นไม่มีสำหรับลูกของแม่ที่จะทำให้แม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านเด็กๆตามคุณยายมาได้เลย คุณยายมีสัจจะกับตัวเองนะจ๊ะที่จะเข้ามาในถ้ำพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ทุกวันเลยถ้าคุณยายอยู่ในเสถียรธรรมสถานนะเพื่อเตือนให้คุณยายไม่เดินหลงทางไงลูกกลับมาสู่ครรภ์ของแม่อย่างมีหัวใจของลูกที่กตัญญูแม่อีกครั้งหนึ่งคุณยายก็จะใช้ชีวิตที่เหลือของคุณยายอย่างเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตลูก นอกจากคุณยายจะเข้ามาทุกวันแล้วถ้าคุณยายมีอคันตุกะที่เดินทางมาจากทั่วโลกมาหาคุณยายนะคะคุณยายก็ใช้ครรภ์ของแม่คือถ้ำแห่งนี้แหละค่ะต้อนรับอคันตุกะที่เดินทางในโลกนี้ และเด็กๆรู้ไหม เวลาที่อคันตุกะมาเห็นถ้ำนี้หลายคนจะประทับใจ และกลับไปใช้ชีวิตอย่างล่าเริงเพื่อแม่ของเขาทุกคนเลยลูกและคุณยายอยากเชิญชวนเด็กๆทุกคนที่กำลังดูอยู่ วันนี้เป็นวันเด็ก ขอให้เด็กๆได้ให้ของขวัญกับพ่อแม่ของเราด้วยนะคะ เราอย่าเป็นเด็กที่ต้องรอทวงของขวัญจากพ่อแม่ของเราเลยลูก ให้เราเป็นเด็กที่ให้ของขวัญกับโลกนี้ ขอให้เรามีแม่อยู่ในเนื้อในตัวของเรานะคะเราจะได้เป็นเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณ และถ้าโลกในใจของเรามีกตัญญู โลกในใจของเราจะรอดจากความทุกข์ลูก คุณยายขอให้พรวันเด็กปีนี้ โลกในใจของเด็กทุกคนรอดได้ด้วยกตัญญูลูก
ถ้าอย่างนั้นสติมาขออนุญาตมาภาวนากับคุณยายจ๋าในห้องนี้พร้อมๆกับน้องปัญญาเกิดนะคะ
ครับพี่สติมา ผมก็จะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในเสถียรธรรมสถาน มาภาวนาในห้องนี้ให้กับแม่ของตัวเองด้วยครับ
จ้ะ ถ้าคุณยายได้ยินสติมาปัญญาเกิดหาลือกันอย่างนี้ได้คุณยายก็นอนตายตาหลับแล้วล่ะลูกขอให้เด็กๆเดินทางอย่างปลอดภัยเพราะใจของเธอมีกตัญญูเช่นนี้นะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้า
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
นี้มีอริยะ
เอ้ยจะเอ่ยถึงการปฏิบัติธรรม หลายคนแอบคำแล้วก็ว่าไม่ บางคนอ้างว่าเวลานั้นไม่มีแต่ที่ไปเที่ยวโคโยตี้ทั้งคืนก็ยังไหว ไปลองนั่งนิ่งดูสักสิบนาที ดูลมหายใจที่มีว่าเข้าออกอยู่ไหมเอ้ย ไปถามธรรมว่าที่ไหนดี เอ้ยถามว่าธรรมละที่ไหนดี แล้วลองคลิกที่เว็บนี้แล้วจะเข้าใจ เอชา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 หน่อยแม่เออ
การปฏิบัติธรรมทำให้ผมได้รู้จักกับบุษบาเกิดมากับความสดใส ทำให้ผมได้ค้นพบลมหายใจ ยังคงหายใจทำให้ผมออกจากกะลาให้รู้นอกจากนั้นการปฏิบัติธรรมยังทำให้ผมสบายใจทำให้ผมค้นพบบางสิ่งที่ทำให้ตาสว่าง และผมคิดว่าเราน่าจะไปด้วยกันนะครับ <laughs> จะไม่เสียใจ
เริ่มจากเป็นลูก เป็นเด็กหญิง เป็นนางสาว เป็นนางแบบ เป็นนางเอกรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เป็นภรรยา เป็นแม่ และที่หมีเรียนรู้อยู่ตอนนี้ก็คือ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่สุดค่ะ การยึดติดทำให้เราเป็นทุกข์
ช่วงรู้ตื่น เบิกบาน
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
เมื่อครรภ์ของแม่คือโลกของลูก จิตที่บริสุทธิ์ของแม่ จะเป็นสายใยรักจากแม่สู่ลูกที่มหัศจรรย์ยิ่ง เราเชื่อว่าผู้หญิงที่เปลี่ยนสถานภาพเป็นแม่นั้น ไม่ใช่แค่เป็นเพียงแม่ของลูกเท่านั้นค่ะ แต่ผู้หญิงที่เป็นแม่กำลังเป็นแม่ของโลกด้วย ถ้าคุณต้องการให้โลกเป็นอย่างไร คุณทำให้ลูกคุณเป็นอย่างนั้นค่ะ โลกจะเป็นอย่างที่ลูกคุณเป็น เรามาช่วยกันทำงานสร้างโลก โดยช่วยกันทำงานสร้างลูกเถอะนะคะถ้าพ่อแม่ตั้งใจที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการเตรียมจิตของพ่อแม่ที่จะให้อีกหนึ่งจิตที่ประภัสสรมานอนอยู่ในครรภ์ จิตที่ประภัสสรตั้งแต่ปฏิสนธิจิตต้องอาศัยการทำงานของพ่อแม่ที่ตั้งจิตมั่นที่จะรักษาใจของพ่อของแม่ให้บริสุทธิ์ตั้งมั่นและควรกับการงาน จะเป็นพื้นฐานที่จะเชิญให้อีกหนึ่งจิตประภัสสรมานอนอยู่ในครรภ์ของมารดาค่ะ การทำงานเช่นนี้ต้องทำงานเป็นทีมทีเดียวนะคะ แล้วการลงทุนที่จะมีจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ก็ถือเป็นการลงทุนให้กับโลก เป็นการลงทุนที่ได้กำไรเลยทันทีค่ะ ขอให้เราตั้งใจ ที่จะช่วยกันทำงานสร้างโลกโดยการทำงานสร้างลูก แล้วมีจิตที่เป็นกุศล ในขณะที่มารดากำลังให้ชีวิตกับลูกน้อย ให้ทั้งร่างกายและจิตใจ เหมือนกับว่าเรากำลังฟอร์มตัวของเด็กคนหนึ่งอยู่ในกุศลของพ่อแม่ด้วยค่ะ ไม่ใช่เพียงแต่ให้เซลล์สมอง แต่เราให้สมองของลูกไปพร้อมกับกุศลของพ่อแม่ อันนี้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ยิ่งทีเดียวนะคะ การให้ร่างกายและจิตใจไปพร้อมกับการทำกุศลของพ่อแม่นั้นถือเป็นการลงทุนที่ทำให้ลูกฉลาดแล้วก็ไม่ขาดปัญญาค่ะ ทำให้ลูกมีอริยทรัพย์ในขณะที่ลูกอยู่ในท้อง พ่อแม่ปฏิบัติธรรมลูกก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วย สายสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ที่ทำงานสร้างโลก อย่างชนิดที่มีธรรมะเป็นดังมารดาของเด็กนั้นจึงเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์และควรค่าต่อการติดตามอย่างยิ่งนะคะ เรามาลงมือทำงานที่ทำให้ฝันเป็นจริง ฝันไม่ใช่เป็นเพียงจินตนาการ แต่ความฝันที่ได้ลงมือทำแล้วจะทำให้เกิดจินตนาการที่ทำให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้เพราะการลงมือทำเช่นนี้ค่ะ คำพูดที่ว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกจึงเป็นความจริงเช่นนี้ค่ะ ไม่มีความลับสำหรับลูก คิดอย่างงดงาม ลงมือทำอย่างถูกต้อง และทำให้สิ่งนี้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้ ลูกก็จะเป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีความงามและความจริงอย่างที่คุณตั้งใจและลงทุนไว้กับโลกค่ะ
ที่เข้ามาร่วมโครงการในโครงการจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์นะคะ คือเนื่องจากว่าทางเพื่อนเขาได้เข้ามาที่โครงการนี้ แล้วเขาได้แนะนำ เราเข้ามาบอกว่าเออเข้ามาแล้วจะทำให้เราเออเหมือนกับว่าเป็นการเตรียมพร้อมให้กับลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้คือเอ่อจะมีในแง่ของคือช่วยในเรื่องของเอ่อ คือจะเป็นการสอนเราด้วยอะค่ะว่าเออทำยังไงเพื่อให้ลูกเราอะสามารถที่จะอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ได้ ถึงแม้ว่าโลกมันจะไม่ได้ดี เท่าไหร่แต่ว่าจะทำให้ลูกเราดีได้อย่างไร
เหมือนมีธรรมะอะค่ะ เป็น <chuckles> เครื่องช่วยทำให้ครอบครัวเรา แบบเพิ่งแต่งงานอย่างนี้ใช่ไหมคะบางทีมันก็ต้องมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้ามาโครงการนี้มันก็อาจจะทำให้เรานึกได้ว่าเออบางทีเวลาเรามีอารมณ์ร้อนหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้ให้แบบเราเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะที่ได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็น่าจะทำให้น้องที่เกิดมาเนี่ยฮะมีสมาธิแล้วก็มี ความ ความรู้สึกดีๆ กับบรรยากาศที่มีตรงนี้ฮะ
เอ่อตั้งแต่มาเข้าโครงการนะคะจริงๆก็คือรู้ตั้งแต่ตอนเราท้องได้ประมาณ เดือนที่สี่เดือนที่สี่ค่ะมามาเข้าร่วมโครงการสามครั้ง ตัวเราเองเนี่ยมี โรคประจำตัวก็คือความดัน วันนั้นวันสุดท้ายที่ที่ที่มาค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเดือนที่เจ็ดกำลังจะเข้าเดือนที่แปดนะนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือได้องค์ทาราค่ะไปด้วยนะคะแต่คือพอหลังจากวันนั้นเนี่ยก็ไปหาคุณหมอตามปกติ คุณหมอบอกว่าเอ่อความดันเราสูงเยอะแล้วแล้วก็ไม่อยากให้คือต้องเข้าแอดมิดเข้า ไอ ซี ยู เลยนะคะทีนี้น้องเนี่ยเพิ่งสามสิบสองกำลังจะเข้าสามสิบสามสัปดาห์หมอก็บอกว่าต้องคลอดแล้วแล้วตอนนั้นคือเราอยู่ ไอ ซี ยู คนเดียว เราก็นึกถึงคุณยายจ๋าว่าเออคุณยายจ๋าให้พระมาองค์นึงก็กำไว้ในมือแล้วก็บอกว่าถ้าต้องคลอดจริงๆเนี่ย ขอให้น้องเนี่ยปลอดภัยอย่าให้น้องเป็นอะไรเลยแล้วก็ตอนที่เราเข้า ไอ ซี ยู เนี่ยเราก็ถือพระองค์เนี้ยไว้ในมือแล้วก็ จนคลอดน้องออกมาแต่พอออกมาแล้วเนี่ยน้องต้องอยู่ตู้อบ ระหว่างที่อยู่ตู้อบเนี่ยค่ะเราก็ไปคุยกับเขาทุกวันแล้วก็เอาพระเนี่ย ไปให้เขาจับ เหมือนเขาจะรับรู้นะคะเพราะว่าปกติเนี่ยคือคุณหมอบอกว่าถ้าเด็กเกิด ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม สัปดาห์เนี่ยบางคนต้องอยู่ตู้เป็นเดือนแต่ว่าของขวัญเนี่ยอยู่ตู้แค่สองวันแล้วก็ส่องไฟตัวเหลืองเนี่ยอีกแค่สองวันเองก็สามารถออกมาปกติได้แล้วแล้วก็ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยค่ะน้องก็แข็งแรงแล้วก็ ไม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะก็คือเหมือนว่าไปตรวจตามปกติเฉยๆ
Om tare tu tare tu re so ha Om tare tu tare tu re so Ha Om Tare Tu Tare.
นี้มีอริยะ
ทำไมกีตาร์ต้องใช้แค่ดีด
ทำไมแก้วต้องใช้แค่ดื่ม
ทำไมไพ่ต้องใช้แค่เล่นการพนัน
ทำไมกระดาษต้องใช้แค่เขียน
ทำไมสิ่งนี้ต้องใช้แค่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ทำไมไฟแช็กต้องใช้แค่จุดบุหรี่
ทำไมแบล็คเฮดต้องเป็นแค่นักดนตรี
ฉันมีบ้านหลังใหญ่ เหมือนอยู่ในฝันอันสุขใจ ฉันมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ หวังอะไรก็ช่างง่ายได้ ฉันมีเงินมากมาย บันดาลให้เราได้สมใจ เมื่อเราสิ้นลมหายใจ เอาไปไม่ได้
ช่วง อริยะสร้างได้
Tara is uh, called um, the uh, mother of all Buddhas. She's uh, representing um, the wisdom of, um, of all the Buddhas. And um, uh, we believe that she is uh, the mother who's able to liberate us from all our fears, from all the dangers, and to grant all the wishes that we have. I came here to Bangkok uh, from Switzerland, and I had a mail uh, from Regula Corti, my friend who is singing also on Beyond, the beautiful um, um, project uh, with Tina Turner, where we sing uh, devotional um, songs from all the traditions. And she said, Dechen, try to go and see Venerable Machi Sansadi if you can in Bangkok. And uh, I said to my husband, oh, I think I really want to do this. So we, we, we checked out the website, we checked out where, where it's located. And I must say, this is just like a beautiful calling. And I'm so happy to have met Venerable Machi Sansadi. She is such a beautiful, beautiful I cannot say so. She's just, she's just radiating so much love and pure, pure compassion. It's really beautiful. I'm so happy to have met her, and I'm sure we will, we will stay connected.
The ribbon we share, and love takes care. Forget it never to sing forever.
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเสถียรธรรมสถานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี หรือ เฟซบุ๊ก สแลช เอส ดี เอส เฟซ ดอท คอม ค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา